สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผม MooSanamReturn ก็ได้นำพระแท้ๆมาให้ดูกันอีกตามเคยครับ เอ่อ คลิปชุดนี้ก็จะนำ พระ เนื้อตะกั่วสนิมแดง เป็นเนื้อชินอะชินตะกั่วสนิมแดง แต่ว่าเขาเอา เนื้อตะกั่วเก่าเนี่ย มาปั๊มใหม่ องค์นี้เป็นของ เป็นท่ากระดานวัด ต้นลำไย ก็ เรามาก็มาดูเอา พิธีดีกว่าเนาะว่ามีมีมีหลวงมีมีมีหลวงพ่ออะไรที่ปลุกเสกมั่ง ก็องค์พระชุดนี้นี่เขา ทำพิธี เก้าวันเก้าคืนเลยนะ พระอาจารย์ที่ปลุกเสกเนี่ยก็มีอยู่หลายหลายหลาย หลายท่านด้วย เช่นมี หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อพระอุตตมะ วัดวังวิเลก วิเวการาม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ นะ แล้วก็หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง พระธรรมคุณากร นาพร เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่หวด วัด ดอนโพทอง หลวงพ่อลำไย วัดทุ่งลาดย่า หลวงพ่อเล็ก วัดเขาดินกาญจนบุรี หลวงพ่อแย้มวัดสามงามนครปฐม และหลวงพ่อทองสุข วัด ท่าตะ เคราะห์ นะครับ ก็ทีเนี้ยเราเราลองมาดูเนื้อ เนื้อส่องดูเนื้อกันดีกว่าว่า ไอเนื้อตะกั่วที่เป็นเนื้อตะกั่วเก่าอ่ะ แล้ว เวลามีอายุเนี่ย ของแท้ๆเนี่ยเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาส่องกันดูเลยครับ นี่ฮะ อันนี้จมูก โดนจะบี้ไปเพราะว่าได้มาก็แบบเนี้ย รู้สึกจะโดนอะไรทับเข้าไปแล้ว ปกติจมูก จมูกท่านจะโด่ง เนี่ยเราสังเกตดูเนี่ยเนื้อตะกั่วเห็นไหมของเขาจะมีไข นี่น่าจะมีไขนะนี่มีสนิมแดงอยู่นะเนี่ย มีสนิมแดง เนี่ย ถ้าทากระดานนะ แบบเนี้ย ก็ต้องเขาก็ต้องมีแบบเนี้ยทากระดานเวลาเนื้อตะกั่วเขาอะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมมีไขอันนี้สนิมแดงอันนี้ อันนี้เป็นสนิมแดงแต่ว่า เวลาโดนปั๊มมาแล้วจะบี้ไง พอบี้ไปก็เลยปกติแล้วสนิมแดงมันจะเป็นเม็ด ขึ้นมาแต่ในนี้สนิมแดงอันนี้บี้เพราะว่าโดนปั๊มไง เขาก็เลยบี้ อันนี้คราบคราบขาวๆเนี่ยคือเขาเพิ่งเกิดมานะ เนี่ยดูตามข้าง ส่องตามข้างดู ไข่ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย พระแท้มันจะดูง่าย ไข่ขึ้น นี่นี่ เห็นไหม เป็นผ้าราคาไม่แพงแต่ว่า พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แล้วแต่ละอาจารย์นี่ปลุกเสกที่นั่นมาก็ไม่ต้องพูดถึง พุทธคุณล้ำเหลือครับ ดูด้านหน้าชัดๆอีกทีหนึ่ง ไข่ขึ้นเต็มเลยนะ พระแท้ต้องมีไข่ต้องมีการงอกอ่ะอย่างที่เคยผมพูดว่าที่ผมเคยผมพูดไว้อ่ะพระต้องมีการงอก แต่บางทีที่เราเห็น บางองค์ที่ของเขาแบบเหลี่ยมๆอ่ะเขาอาจจะปัดฝุ่นปัดอะไรครับแต่แต่ตะกั่วเก่าอะนะพอได้อายุปั๊บจะต้องขึ้นไข่ขึ้นเม็ด ของของเขาตลอดเวลาพวกนี้ต้องมีการงอกตลอดเวลาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเริ่มงอกเขาตลอดเวลาเลยก็จะมีการงอกถ้าไม่มีการงอกไม่มีอะไรก็คือไม่ใช่ครับ เก๊ เห็นไหม เนี่ยดูสิ นี่สนิมแดงเห็นไหม ดูกันจัดจะเห็นไหม ก็ ก็เท่านี้เนาะ ถ้า สมาเออเพื่อนเพื่อนเพื่อน ที่ดูคลิปนี้ ดูแล้ว มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ บางทีก็เราด้นสดอะเนาะไม่ได้มีสคงสคริปต์อะไร แต่ก็เดี๋ยวจะผมก็จะพยายามหานำนำพระแท้ๆมาให้ดู เรื่อยๆถึงบางทีเป็นพระใหม่ก็ขอให้มันแท้ นะ ขอมีพระแท้อย่างเดียว พระเก่าก็ พระนิยมพระหลักเนี่ยถ้าเก๊ก็ไม่มีประโยชน์ครับ เนี่ยเราเนี่ยเราแค่ศึกษาเราก็เพียงแค่มาศึกษา เอาเนื้อมาส่องดูเนื้อคูเนื้อคูนะ มันเป็นยังไงมันเนื้อตะกั่วเก่าเขาเป็นยังไง ต้องมีไก่เอาละแค่นี้นะครับก็ สวัสดีครับ